สวัสดีค่ะป้าเจี๊ยบเมียฝรั่งไฮเปอร์ Jeabza in U.S.A ค่ะ เพื่อนๆเคยเป็นไหมคะว่าบางวันนึกเมนูไม่ออกค่ะว่าจะทานอะไรดี หมูก็ทานบ่อย ไก่ก็ทำทุกวัน เนื้อก็ทานไปแล้ว กุ้งก็เคยกินแล้ว จะกินอะไรดีนะ เฮ้อ เหนื่อยกับนึกรายการเมนูอาหารเหมือนกันนะ แล้วป้าก็นึกออกแล้วค่ะว่าเราจะทำอะไรดี เพราะว่าไปช้อปปิ้งมาค่ะ ก็ไปเจอหมึกลดราคานะคะ สอยมา1แพ็คค่ะ หมึกตัวนี้เป็นหมึกขนาดใหญ่นะคะ แค่หนวดนี้ยังเบ้อเร่อเลยค่ะ เราก็เอามาต้มน้ำร้อนก่อนนะคะ ให้พอสุกค่ะ เสร็จแล้วก็นำมาลาบได้เลยค่ะ เตรียมเครื่องลาบให้พร้อม แล้วลาบหมึกกินกันดีกว่าค่ะวันนี้ มีลาบแล้วไม่มีข้าวเหนียวก็จะกระไรเลยนะคะ เหมือนกินกาแฟแล้วไม่มีคอฟฟี่เมทยังไงอย่างนั้นเลยค่ะ ก็ต้องหุงข้าวเหนียวกินกับลาบด้วยนะคะ แล้วก็แถมด้วยปลาทอดค่ะ ปลาก็เป็นบริษัทของเราเองนะคะ หาเองกินเองค่ะ ช่วงนี้ปลาอุดมสมบูรณ์มาก ก็คงจะต้องมีเมนูปลาออกมาบ่อยๆแล้วล่ะค่ะ เขาบอกว่าทานปลาฉลาดนะคะ IQ ดีมากเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยป้าเจี๊ยบทานปลาทุกวันป้าเจี๊ยบต้องฉลาดแน่นอนค่ะ ใครอย่ามาหลอกป้าเจี๊ยบนะคะ หลอกไม่ได้แน่ๆค่ะ เพราะป้าเจี๊ยบเนี่ยจะฉลาดขึ้นฉลาดขึ้นทุกๆวันเลยค่ะ ไหนๆก็พูดถึงเรื่องปลาแล้วนะคะป้าเจี๊ยบขอนินทาเพื่อนบ้านนิดนึงค่ะ เพื่อนฝรั่งข้างบ้านนี่นะคะ ก็เอาเรือออกไปหาปลากลางทะเลกันค่ะ แล้วเขาก็ได้ปลาเรดฟิชมาตัวหนึ่งนะคะ ตัวใหญ่มากเลยค่ะ เขาถ่ายรูปมาให้ดูนะคะ ตัวเท่าโคนขาค่ะ คราวที่แล้วป้าเจี๊ยบได้มาเนี่ยตัวเท่าน่องก็ว่าใหญ่แล้วนะคะ ของเขาใหญ่กว่าอีก ป้าก็เลยถามเขาว่าเธอจะทำเมนูอะไรเราจะได้ปลาใหญ่ขนาดนี้ เขาบอกว่ามันใหญ่เกินไปที่เขาจะมาทำอาหาร เขาเลยปล่อยกลับลงทะเลไปแล้ว โอ้โห ป้านี่กรี๊ดแทบสลบเลยค่ะ ป้าบอกว่าเธอรู้ไหมเนี่ยที่ฉันไปตกปลาทุกวันเนี่ยที่ตกแถวๆบ้านเนี่ย ใหญ่ที่สุดของฉันก็แค่คืบกว่าๆเท่านั้นแหละ ฉันก็ดีใจจะตายแล้ว และที่อเมริกานี่นะคะเขาก็มีกฎหมายว่าถ้าเราจับปลาได้ตัวเล็กเกินไปเนี่ยเราต้องปล่อยลงทะเลไปเราจับกลับมาไม่ได้นะคะผิดกฎหมายถ้าเขาเจอเนี่ยเขาจะปรับแพงมากเลยแต่พอเขาจับปลาตัวใหญ่ๆได้เนี่ยเขากลับไม่เอามากลับปล่อยกลับลงทะเลไปเนี่ยโอ้โหป้านี่แทบจะลงไปดิ้นเลยค่ะ
ปลานี่มันอร่อยจริงๆนะคะ
มีเพื่อนของป้าเจคนนึงนะคะเขาเป็นนักตกปลาฝีมือเยี่ยมมากเลยค่ะเขาบอกว่าเวลาเขาไปตกปลานี่นะคะเขาจะทำสถิติว่าวันนี้เขาตกปลาได้กี่ตัวและปลาที่เขาตกได้เนี่ยตัวใหญ่หรือตัวเล็กขนาดไหนตัวใหญ่ที่สุดเนี่ยแค่ไหนตัวเล็กที่สุดแค่ไหนแล้วเขาก็ปล่อยปลาพวกนั้นลงทะเลไปค่ะถ้าเขาต้องการที่จะมาทำอาหารนะคะเขาจะเก็บกลับมาแค่3ตัวตามกฎหมายกำหนดค่ะ
กินได้ทุกวัน
วันนี้ป้าเจี๊ยบมีความรู้สึกเหมือนกับมีเพื่อนมาล้อมวงทานข้าวเหนียวลาบด้วยนะคะเนี่ยเพราะว่ากินไปคุยไปเหมือนกับว่าเรามีเพื่อนคุยค่ะคุยให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทางบ้านฟังนี่แหละก็นำเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะป้าเจี๊ยบก็ไม่ได้รู้อะไรมากมายค่ะรู้เฉพาะส่วนที่ป้าเจี๊ยบเนี่ยได้เข้าไปสัมผัสได้เข้าไปเห็นเท่านั้นเองนะคะหากเพื่อนๆมีความสงสัยหรืออยากรู้เรื่องราวอะไรต่างๆในอเมริกานะคะก็เขียนเข้ามาถามในคอมเมนต์ได้ค่ะหากป้าเจี๊ยบรู้นะคะป้าเจี๊ยบก็จะตอบให้ค่ะหากข้อใดที่ป้าเจี๊ยบไม่รู้นะคะป้าเจี๊ยบก็จะหาคำตอบให้ค่ะฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆเมียฝรั่งไฮเปอร์
เผ็ดเหมือนกันนะคะ
Jeabza in U.S.A ด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
คิดว่ามันจะไม่เผ็ด
และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับทราบการลงคลิปใหม่ของเมียฝรั่งไฮเปอร์
เผ็ดนะคะ
Jeabza in U.S.A ด้วยนะคะขอบพระคุณมากเลยค่ะที่เข้ามารับชมและติดตามค่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ก็อย่ามือไปปากแต่ว่า ไม่ไหวแล้ว กิน